ก็ตกใจพร้อมกันเหมือนกัน แล้วก็ได้ยินมาว่าแบบเหมือนพ่อแม่ผู้ปกครองเงี้ยค่ะ ก็ก็พูดพูดถึงแล้วน้องก็กลับมาเล่าให้ทางบ้านฟัง มัน
อา โอ้โฮ
มันก็ยิ่งแบบ
ไปกันใหญ่
ขนลุกเลยมันคือ มันไม่เกิดกับพวกคุณอะแต่ว่าก็เห็นใจหน่อยอะไรไม่อยากให้ลูกของเพื่อนเงี้ยมามาแบบพูดกับน้องๆน้องเขาไม่รู้เรื่อง
อา
ก็นิ่งๆค่ะ ก็เป็นห่วงแกเป็นห่วงกับเอ่อน้องๆค่ะ น้องลูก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 เงี้ยค่ะ
เพื่อนเราอีกคนนึงบ้างพลอยตอนนี้ได้ติดต่อหรืออะไรไหมว่าตอนนี้คนก็เป็นห่วง
เออ
พลอย
อา
พลอยไหน
พลอยกัน
อ๋อพี่พลอยเหรอคะ
อา
ไม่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 ได้มีเพื่อนเอ่อได้คุยเลย
อา
มีแต่ส่งกำลังใจให้กันค่ะก็ก็ส่งกำลังใจให้กันบอกว่าโอเคแบบ
อะฮะ
ให้แสดงความเอ่อเหมือนกับว่าเป็นห่วงเป็นใยกัน
เป็นห่วงเป็นใย
เพราะว่าเราคือพี่น้องกันอยู่แล้วค่ะ
เขาได้มี feedback อะไรกลับมาหาเราไหมครับ แบบ
ก็ตอนนี้เนาะตอนนี้พี่เขาก็นิ่งๆค่ะ ก็เป็นห่วงแกเป็นห่วงกับเอ่อน้องๆค่ะ น้องลูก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 เงี้ยค่ะ
ลูก
ก็ อยากให้แบบว่าพ่อแม่ทุกคนนะคะ ก็เห็นใจกันหน่อย คือทุกคนนะคะก็เกิดเหตุการณ์ เราไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าลูกก็ส่วนลูก พ่อแม่ก็ส่วนพ่อแม่อย่าให้แบบ เด็กๆเขามาพูดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน เด็กเขาไม่รู้เรื่องอะค่ะไม่อยากให้ลูกของเพื่อนเงี้ยมามาแบบพูดกับน้องๆ
อะฮะ อา
น้องเขาไม่รู้เรื่อง
เราก็ได้เห็นได้รับรู้เรื่องนี้ว่าแบบน้องเขา
เออ น้องเขาโดนผลกระทบเยอะ
ก็ ค่ะก็ก็ตกใจพร้อมกันเหมือนกัน แล้วก็ได้ยินมาว่าแบบเหมือนพ่อแม่ผู้ปกครองเงี้ยค่ะ ก็
พูด
ก็พูดพูดถึงแล้วลูกๆก็ไปพูดกับไปพูดให้น้องฟัง
อะฮะ
แล้วแบบน้องก็กลับมาเล่าให้ทางบ้านฟัง มัน
อา โอ้โฮ
มันก็ยิ่งแบบ
ไปกันใหญ่
ขนลุกเลยมัน
อือ ๆ ๆ ๆ
คือ มันไม่เกิดกับพวกคุณอะแต่ว่าก็เห็นใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเห็นใจกันหน่อย
อืม
แต่ตอนนี้พลอยเขากลับมาเข้มแข็งได้บ้างหรือยัง?
หนูเชื่อว่าเข้มแข็งค่ะ เพราะว่าครอบครัวครอบครัวค่อนข้างที่จะอยู่เคียงข้างแล้วก็ดูแล แล้วก็มีเพื่อนๆคอยเคียงข้างเสมอ หรือว่าถ้าสมมุติว่าแบบพี่ๆได้ดูข่าวอยู่เนี่ยก็คืออยากบอกว่าเพื่อนๆทุกคนก็คือเป็นกำลังใจให้อยู่ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้บ้านพี่ด้วยค่ะ
เพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้มีข่าวมาว่าเหมือนพลอยเขาเก็บตัวเงียบไม่แบบ
เออไม่เจอใครไม่พบ
ใครหลายคนก็เลยเป็นห่วงว่าแบบเออ
ค่ะ ค่ะ
หวั่นจะ เออ
ค่ะก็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 คงเก็บตัวดูเก็บตัวจริงๆอะค่ะ ก็ อืมดูแลดูแลน้องๆอยู่ค่ะ
แต่เราก็ยังติดต่อพี่เขาก็ยังพลอยก็ยัง
ค่ะ
เขายังยังติดต่อกัน
ติดต่อ
เพื่อนๆอะไรเงี้ยก็ส่งกำลังใจให้กันค่ะ
ได้
มีอะไรที่เรายังเป็นห่วงในตัวพี่เขาไหมอะ?
ก็จริงๆแล้วสิ่งที่เหมือนไม่ใช่แค่แม็กกี้นะคะเพื่อนๆในกลุ่มเป็นห่วงก็คือ ถ้าสมมุติว่าพี่ต้องการแบบความช่วยเหลือแบบต้องการให้ไปอยู่ด้วย หรือต้องการกำลังใจเมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะก็คือบอกได้เลย เพราะว่าบางทีเพื่อนก็ เอ่อเพื่อนบางกลุ่มเนี่ยค่ะเขาก็บางทีก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ไม่กล้าทัก หรือบางคนก็ทักไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อา
เราตอนนี้คือให้กำลังใจกัน ก็อยากอยากบอกให้รู้ว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ะ
จริงๆแล้วเรื่องที่แบบว่าเด็กๆหรือว่าเพื่อนๆแบบแซวมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือพลอยบอกกับพี่แม็กกี้อีกรอบ
เออก็ไม่ไม่ไม่ได้ออกจากปากแม่โดยตรง แต่ว่าก็คือเป็นคนรอบข้างบอกมาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบพอได้ยินแล้วรู้สึกหดหู่อะแบบไม่อยากให้แบบ มีเหตุการณ์แบบนี้เลยอะไรเงี้ย
ขออนุญาตจริงๆนะคะพี่แม็กกี้อ่า ก่อนหน้านี้ได้มีการชักชวนหรือว่าอะไรของพี่แม็กกี้ไหมคะ
เออแม็กกี้และเพื่อนๆไม่ไม่ไม่มีใครเกี่ยวข้องเลยค่ะ เพราะว่าแม่แม่เขาไม่ได้ชวนพวกเพื่อนเลย
อะฮะ
ใช่ เราเจอกันแบบปกติ เป็นเพื่อนกันปกติ
อะฮะ
ค่ะ
แต่เราก็รับรู้ว่าเขาทำ อะไรใช่ไหม
เออไม่ทราบเลยรู้รู้เหมือนทุกคนก็คือ
รู้พร้อมทุกคน
เรารู้แค่ว่าพี่กันก็คือเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ แต่ว่าระบบอื่นเราเราก็ไม่รู้ค่ะ เราก็รู้เท่ากัน
อย่างอย่างพลอยเองเขาไม่เคยมาชวน
อย่างนี้คนคนในกลุ่มก็ช็อกเลยสิ
เออ
พอแบบ
พอรู้พร้อมๆกันไม่
แต่แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
เราไม่ได้ถาม
เพราะว่าพี่พลอยไม่ได้มาชวนอะไร
แล้วพลอยก็ไม่ได้มาคุยเรื่องพวกนี้กับพวกกับเรื่องงานกับกับพวกเราเลย
ใช่เพราะว่าเหมือนเราเป็นกลุ่มเพื่อนสนิทมากๆค่ะก็ไม่ไม่ได้มีการคุยเรื่องงานเรื่องนี้เลย
เออ เออ
พอ พอตอนทราบข่าวตอนแรกมีอาการแบบช็อก หรือว่าตกใจไหมครับ ที่แบบ
ก็รู้จริง ๆ เป็นห่วงค่ะ เป็นห่วง แต่ก็คือเราก็จะรอให้แม่ๆเขาส่งข่าวมาว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับ ได้ค่ะ
ได้
ขอบคุณครับพลอยขอบคุณค่ะ
ฝากไปดูหนังด้วยนะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ